วันนี้เดี๋ยวเราไปตามติดเรื่องราวของบอย ปกรณ์กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นพระเอกจอมทะเล้นนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีคนเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการควงน้องเกิร์ลฉัตยา ลูกสาวผู้จัดคนดังอย่างของอาก้อยปริชัดเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าความสัมพันธ์ไม่มีอะไรกับน้องเกิร์ลเป็นแค่พี่น้องกัน
แต่เมื่อล่าสุดนะคะหนุ่มบอยโพสต์ภาพใน Instagram พร้อมแท็กหาน้องเกิร์ลโดยมีแคปชั่นว่าถึงจะไม่ค่อยตะมุตะมิ แต่รักนะอีอีบอกเลย ด้วยแคปชั่นหยอดหวานแบบนี้นะคะก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยไปกันใหญ่ค่ะว่าน้องเกิร์ลนั้นจะใช่หวานใจคนใหม่ของหนุ่มบอยหรือเปล่า
ทีนี้เราได้เจอโอกาสมีโอกาสได้เจอเจ้าตัวนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะถามถึงประเด็นนี้นะคะ แล้วก็ยังมีภาพค่ะว่ามีการออก Facebook นะคะ ภาพเขามีการโปรโมทเนี่ยเป็นการโพสต์เห็นภาพว่าบอย
ค่ะ
ปกรณ์คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะเป็นใครเจ้าตัวจะเห็นภาพนี้ยังไงบ้างนะคะ ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม เราจะไปถามเรื่องราวทั้งหมดกับบอย ปกรณ์เลยค่ะ
เปล่าไม่ได้หยอดครับ ก็คือความจริงไม่ได้ตั้งใจเป็นประเด็นหรืออะไรเลย แต่ว่าคือที่แท็กเขาเพราะว่าแคปชั่นเนี้ยคือยืมมาขโมยเขามาอะไรอย่างงี้ครับผมก็ คือกวนเขาอะเพราะว่าในแคปชั่นนะผมเขียนว่าแบบ ขโมยแคปชั่นมาไม่ให้เครดิตนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ให้เขามาทวงเองคนก็แบบเอ๊ะไปแอลเขาหรือเปล่า
แท็ก โอ้ยไม่มีถ้าเกิดจะแอลกันจริงๆผมไม่มาแอลออกสื่อแล้วผมก็ไปแอลกันส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาเป็นน้องผมครับอ๋อพี่เดือนเขาชอบมาแซวผมอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่เดือนเขาน่าจะรู้จักน้องอยู่แล้วเพราะพี่เดือนเขาก็สนิทกับ ป้าก้อยถูกแซวเพราะว่าแบบเรียกว่าไงดีอะครับก็คนในวงการก็ต้องรู้จักกับป้าก้อยป้ากล้วยเยอะอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าผมกับน้องก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่มีอะไรครับผมไม่ได้จีบครับครับผมป้าเขาคงแบบสกัดผมอะครับผม <laughs> ไม่ผมไม่เลยครับ แล้วก็คือเหมือนกับเรารู้อะครับตัวน้องเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้จีบ ตัวพี่ก้อยป้าก้อยอะครับเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้จีบอะครับก็คือไม่มีอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกอะครับเพราะว่าก็มีเป็นปกติเนาะแบบบางทีแฟนคลับเขาก็ตัด เรียกว่าไงดีอะเอารูปไปแปะ อยู่ที่มุมมุมนึงเงี้ยมันก็เหมือน FaceTime แล้วแต่ความจริงแล้วก็ทำสนุกสนุกขำๆนะก็มีคนทำบ่อยคนทำเขาก็แท็กมาเขาก็บอกว่าอุ้ยคุยกับบอย ปกรณ์ <laughs> ก็มีเพื่อนมาแซวบอกว่ามโนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือขำๆอ่ะแต่เราก็เข้าใจ feel อ่ะทุกวันนี้โซเชียลมันเล่นง่ายนะครับเอาจริงๆหมายถึงว่าจะทำอะไรก็ได้จะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้คือแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่มีเจตนาที่จะทำให้คนเข้าใจผิดหรอกแต่ว่าเขาอาจจะแบบติดตามผลงานชื่นชอบแล้วก็ลงสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาคงมาแซวๆกันไม่เพราะว่าก็ผมเข้าใจอะครับก็แฟนคลับ เขาชื่นชอบเราก็ดีใจยินดีอะไรเงี้ยแต่เพราะผมรู้ว่าจุดประสงค์เขาคือไม่ตั้งใจจะแบบมาแอบอ้างอะไรอยู่แล้วเขาก็ลงขำๆแบบลงแกล้งเพื่อนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยคือคนดูต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างรูปที่เขาตัดแปะไปอ่ะมันเคยเป็นรูปที่ผมลงใน IG คนดูมันเขารู้อยู่แล้วครับ
ก็เคลียร์กันไปเป็นคนละคนไปนะคะ
รูปตัดต่อ
ซึ่งลูกต่อๆนี้เป็นใครก็สามารถ FaceTime คุยกับพี่บอยได้นะ
ได้เดี๋ยววันหลังเราทำบ้าง
เออ <laughs> ดี
วันนี้คุยกับบอย ปกรณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เออค่ะ
ไหนๆพูดถึงเรื่องของบอย ปกรณ์แล้วเดี๋ยวไปพูดถึงเพื่อนๆในแก๊งเขาสักนิดนึงแล้วกันนั่นคือคุณเกรทวรินทร์นั่นเองค่ะก็คงเหงาแหละประมาณนี้ตามเพื่อนๆใหญ่เลยแล้วมีการแบบว่าโพสต์ตามเพื่อนๆผ่านทาง
อืม ค่ะ
Twitter นะคะ
ค่ะ
บอกว่าโทรหาก็ไม่รับบอกว่าคนแรกแท็กไปหาเจมส์จิไม่ยอมรับสายที่เราโทรไปอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่อ่านโทษยังไม่ได้อ่านไลน์แล้วก็แฮชแท็กฟ้องโซเชียลนะคะและยังไม่พอก่อนโทรหาเจมส์โทรหาบอยแล้วคุยกันแล้วโทรศัพท์เสียงอ่อนหวานใส่รู้เลยว่าเพิ่งคุยกับหญิงมาแน่ๆแล้วก็มีการแท็กไปหาคุณบอย
ค่ะ อืม
ปกรณ์ด้วยและยังไม่จบนะคะบอกว่าอเล็กธีรดอกก็รับสายแล้วพูดดีผิดปกติไม่รู้ทำไมไม่ชินเวลาน้องพูดเพราะเลยจริงๆแล้วก็แฮชแท็กด้วยว่าขอถอ
คอถอก็คือคิดถึงแหละเนาะบอย
คิดถึง
ปกรณ์ก็เหมือนจะรู้ตัวว่ากำลังโดนแฉนะก็รีบรีทวีตแล้วก็บอกว่าดำกูเปล่า
<laughs> ง่ายๆแค่นี้
<laughs> ง่ายๆสั้นๆได้ใจความ
บอกว่าที่วางหูไปพูดดีๆเสียงอ่อนเสียงหวานไม่ได้คุยกับหญิง
เปล่านะ
ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆที่เพื่อนๆชอบแซวกันแก๊งนี้มีแฟนไม่ได้จะต้องโดนแซวอย่างนี้
ค่ะ เออค่ะ
ค่ะ